สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันจันทร์ วันที่เราต้องทำงานกันค่ะ ตื่นนอนตอนตีห้านะจ๊ะ แล้วก็เข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็มาทำกับข้าวกันให้กับคุณสามีค่ะ แกเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย วันนี้มันก็ทำแค่นี้พอขนมปังสองแผ่น ทาเนยนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าอะไร แฮม แล้วก็ แต่ที่นี่เขาเรียกอะไรอะเปปเปโรนี เออ นะคะ ใส่เข้าไปสองแผ่น สามแผ่น แล้วก็ใส่ชีสเข้าไปค่ะ เป็นอาหารกลางวันให้กับคุณสามีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กล่อง หลังจากนั้นก็เตรียมตัวไปทำงานกันเลยจ้า และนี่ก็เป็นที่ทำงานของมันนะคะ พอเดินเข้าไปข้างในก็จะเงียบเงียบหน่อย เพราะว่าทำงานแต่เช้านั่นเองจ้ากวาดถูเช็ด กวาดถูเช็ดถูดูดดูด ดูดถูเช็ด เช็ดถูกวาดกวาดไปอยู่อย่างเงี้ยค่ะ งานไม่หนักค่ะนะคะ แล้วก็ทำงานแค่วันละสี่ชั่วโมงเอง แต่รายได้ดีมาก แล้วก็คนที่นี่ให้เกียรติกับทุกอาชีพที่เราทำนะคะ และก่อนกลับบ้านนะคะ หม่อนก็จะซักผ้าแล้วก็พับผ้าไว้เตรียมไว้สำหรับในวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่ก็เป็นชีวิตประจำวันของหม่อนเองกับคนพลัดถิ่นไกลบ้าน ขอบคุณทุกการรับชมและกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หม่อนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ